สวัสดีครับ ผมชื่อนายนพพร บัวผัน แผนกคหกรรมศาสตร์นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาทดลองว่าทำไมดอกไม้จึงเปลี่ยนสีได้นะครับ อุปกรณ์นะครับก็มีสีผสมอาหาร ยางรัด น้ำมันพืช กรรไกร น้ำเปล่า และดอกไม้สีขาวนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็เทน้ำใส่แก้วประมาณ 3 ส่วนนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ผสมสีอาหารลงไปนะครับ เลือกสีตามใจที่เราชอบกันได้เลยนะครับ แล้วเราก็นำดอกไม้ ที่เราตัดไว้นะครับ ใส่ไปในแก้วนะครับ อันนี้ผมซื้อ ดอกไม้เบญจมาศสีขาวมานะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็เทน้ำมันพืชลงไปนะครับ ที่เราเทน้ำมันพืชลงไปนะครับ เพื่อป้องกันการระเหยของ น้ำนะครับ อันนี้เราก็ทิ้งไว้ประมาณ 1-2 วันนะครับ แล้วเรามาดูการ เปลี่ยนแปลงกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผ่านมา 1 วันกับอีก 1 คืนนะครับ นี่ได้ดอกไม้มันเป็นสีอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เป็นสีชมพูอย่างนี้นะครับ สวย ได้เป็นสีชมพูแล้วก็ เป็นสีเหลืองนะครับ ผลการทดลองนะครับก็ได้ผลจริงๆนะครับ จากทดลองเมื่อแช่ดอกไม้ไว้ในน้ำสีข้ามวันข้ามคืนนะครับ จะเห็นว่าดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์ ได้เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับ และระดับน้ำก็ลดลงจาก ตำแหน่งเดิมที่เราใช้หนังยางรัดไว้นะครับ หลายคนสงสัยว่า สีที่ผสม ในน้ำเคลื่อนที่ขึ้นไป ได้จนถึงดอกได้อย่างไรนะครับ ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ พืชก็เหมือนกับมนุษย์ที่ต้องกินน้ำกินอาหารเพื่อการดำรงชีวิตอยู่ โดยสีที่เคลื่อนที่ขึ้นไป จนทำดอกไม้เปลี่ยนสีนั้น แสดงให้เห็นว่ามีการลำเลียงน้ำจาก ในแก้วขึ้นไปตามก้านจนถึงยอดดอกนะครับ และระดับน้ำที่ลดลงนั้น ที่เกิดจากการดูดน้ำของต้นไม้หรือดอกไม้นะครับ ไม่ได้เกิดจากการระเหย เพราะน้ำมันที่ลอยอยู่ที่ผิวน้ำ สามารถป้องกัน การระเหยของน้ำได้ดีนะครับ เสียงอาจจะรบกวนนิดนึงนะครับเพราะบ้านใกล้ถนนนะครับ ในพืชมี ระบบลำเลียงน้ำและอาหารเช่นเดียวกับมนุษย์เรา ที่มีระบบเลือด ช่วยในการลำเลียงน้ำและอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย สำหรับระบบลำเลียงในพืชนั้นมีลักษณะเป็น หลอดเล็กๆจำนวนมากมาย ทั้งท่อลำเลียงน้ำ และแร่ธาตุที่เรียกว่าไซเลม และท่อลำเลียงอาหารจำพวกน้ำตาลและกรด อะมิโนนะครับที่สร้างขึ้นมาจากการสังเคราะห์แสงเรียกว่าโพรเอม ท่อลำเลียงทั้งสอง จะนำน้ำและ อาหารกระจายไปทุกส่วนของพืช เพื่อการเจริญเติบโตของดอกนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ